คลิปนี้นะครับก็มารีวิววิธีการใช้งาน USB tester แบบ 10 in 1 นะครับ ซึ่งจะใช้ทดสอบประสิทธิภาพการชาร์จไฟของอุปกรณ์ IT ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหัวชาร์จนะครับ power bank นะฮะสายชาร์จนะครับ เป็นสายดีสายกากนะครับ เราจะได้รู้ว่าไฟเนี่ยที่มันจ่ายออกมาเนี่ย มีคุณภาพดีไหมนะครับ จะเหมาะสมกับการชาร์จอุปกรณ์เราไหม เพราะว่ามันมีผลต่อ อายุการใช้งานของอุปกรณ์เราด้วยนะฮะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สงสัยไหมครับ เวลาที่เราเสียบชาร์จมือถือนะครับ หรือบางคนเสียบชาร์จกับ power bank adapter สายชาร์จที่ต่างๆ บางคนมี PlayStation นะฮะเอาไปเสียบชาร์จกับตัวเครื่อง PlayStation เอง เอ๊ะทำไมมันชาร์จจอยช้าจังนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่ากระแสที่มันจ่ายเข้ามาในอุปกรณ์ของเราเนี่ย โดยเฉพาะไอ้อย่างตัวจอยเนี่ยมันไม่มีจอดูนะครับ เราไม่รู้กระแสนะครับ หรือจะใช้แอปบนมือถือที่บางทีก็ไม่นิ่งนะฮะ เพราะนั้นง่ายที่สุดคือใช้พวก USB แบบนี้นะครับ ก็ ตัวเนี้ยที่ผมเอามารีวิวเนี่ยมีทั้งหมด 2 สีนะฮะ สีขาวและสีดำนะฮะอย่างนี้ก็เป็น USB ที่ไปเสียบกับตัวหัวชาร์จนะฮะ แล้วอีกตรงนี้นะฮะจะเป็นรูที่ไว้ต่อสายชาร์จไปเข้าตัวอุปกรณ์มือถือหรือว่าจอยนะฮะเพื่อให้มันมีกระแสไหลผ่านนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ LCD นะครับ นี่ก็ไม่ได้แบบ no name นะมียี่ห้อด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ผมให้ดูนะฮะ เนี่ยฮะโมเดล KWS-MX18 นะครับ ก็รองรับชาร์จเร็วด้วยนะครับ ก็สามารถเอาไปลองใช้งานได้แล้ว มีปุ่มปุ่มเดียวนะครับ ไว้สลับโหมดนะครับ มันจะมี 2 หน้าจอเนาะก็เดี๋ยว ผมมาลองใช้งานให้ดูกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่หัวชาร์จตัวแรกเลยนะฮะตัวนี้เป็นหัวชาร์จของ Poco M3 นะครับ ก็จะมีเขียนอยู่ตรงนี้ว่า 20 วัตต์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเจ้าตัวUSB tester ตัวนี้จะวัดค่า 20 วัตต์ออกมาได้ไหมนะครับ แล้วก็สายชาร์จเนี่ยผมก็เอาสายชาร์จของมีPoco M3 ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายที่มาด้วยกัน วิธีใช้งานนะครับ ให้เพื่อนเนี่ย เสียบตัวอะแดปเตอร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัยโอเคนะฮะ เสียบตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ เราก็เปิดสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็เอาเจ้าสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ ด้านที่เป็นตัว USB นะครับ เสียบเข้ากับอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ แล้วนะฮะก็ เสียบนะครับ นะ มันกลับข้าง โอเค เสียบดูนะครับ ที่มือถือของเราเห็นไหมฮะ ขึ้นmi turbo charger นะฮะก็คือชาร์จด้วยความเร็วสูงนะฮะเรามาดูว่าไอ้ความเร็วสูงเนี่ย ตรงนี้ตรง USB tester มันเห็นเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีค่าต่างๆนะครับ เป็นโวลต์เป็นแอมป์นะฮะ ตรงนี้ 15 เดี๋ยวดูไปสักครู่ว่ามันจะ ขึ้นไหมฮะ แต่อย่างน้อย 15 14 วัตต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันนี้สูงแล้วนะครับ อันนี้คืออุณหภูมิระหว่างการชาร์จนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแบตผมเนี่ยมันใกล้จะเต็มเลยฮะ ตอนนี้มัน 96% แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัว MIUI เนี่ยมันไปหรี่ตัวอันนี้หรือเปล่านะฮะ แต่นี่เห็นไหมก็มา 18 แล้วนะครับ ก็ ถือว่าโอเค แล้วตรงนี้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ กดไอ้ปุ่มตรงนี้ ปุ่มที่มีอยู่ปุ่มเดียวเนี่ยนะฮะ ตรง USB นะครับ มันจะเปลี่ยนมาอีกหน้าหนึ่งนะฮะ วิธีทดสอบสายชาร์จนะครับ ว่ามันทำงานปกติแล้วก็ดูไอ้ตรงนี้นะครับโวลต์นะครับ บวกกับลบ บวกสีแดง ลบสีฟ้านี่นะฮะ ถ้ามันขึ้นทั้งบวกทั้งลบเนี่ยแสดงว่าอะแดปเตอร์ของเราเนี่ยใช้ได้นะครับ นี้ก็จะมี ค่าต่างๆขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่หน้านี้จะไม่โชว์อุณหภูมินะครับ กดอีกทีก็มันก็จะวิ่งเข้ามาที่นี่นะครับ ที่หน้าถัดไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองหัวชาร์จตัวอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน หัวชาร์จต่อมาที่จะลองนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นหัวชาร์จของ Samsung Galaxy S8 นะฮะ ตรงนี้ไม่เขียนวัตต์นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้วัตต์มันก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะได้ เป็น USB เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวสายชาร์จเนี่ยผมเอาสายตัวของ Galaxy S8 เลยนะ เนื่องจากสายมันเก่าเลยฮะ เห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้แบบ แหกแล้ว นะครับ จะขาดอยู่แล้ว วิธีการใช้งานก็เช่นเดียวกันนะฮะ เอาสายด้านนี้มาต่อนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะ จะต่อเข้ากับตัว USB แล้วก็มาเสียบนี่นะฮะ ตรงนี้มันอาจจะกลับหัวกลับหางเดี๋ยวนะฮะ ลองดูว่าถ้ามาเสียบบนนะครับ การชาร์จแล้วเนี่ยตรงนี้จะขึ้นไหมนะครับดูที่โทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์ขึ้นแค่ว่าชาร์จด่วนนะครับขึ้นแค่ชาร์จด่วนแสดงว่าไฟน่าจะน้อยกว่านะฮะ เห็นไหมฮะ อย่างน้อยเราก็รู้นะครับว่าโอเควัตต์มันก็ประมาณ10วัตต์นะเห็นไหมฮะ ก็จะมีพวกแอมพวกอะไรพวกนี้โชว์มานะฮะกดเข้ามาดูว่าอะแดปเตอร์ปกติไหมนะครับ นี่นะฮะ มีขึ้นทั้ง บวกและลบนะครับ ตอนนี้ ลงมาเหลือไม่ถึง10แล้วครับตรงนี้ควรจะรอสักพักหนึ่งนะครับประมาณสัก1นาทีนะฮะถึงจะได้ค่าที่ชัวร์ๆว่ามันควรจะอยู่ที่ เท่าไหร่นะครับ นี่ฮะประมาณ6วัตต์นะฮะ6วัตต์ เห็นไหมแอมก็จะน้อยกว่าเจ้าตัวของมีโปโก MT นะครับต่อมาเรามาลอง สายตัวอื่นกันบ้างนะครับ ทีนี้มาลองตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็นของ อะแดปเตอร์ของ Apple ฮะ Apple สมัยที่มันยังแถมอยู่นะฮะเป็น iPhone XS Max นะฮะก็ตอนนี้เขาคงไม่ได้แถมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วอยากรู้ สาย iPhone เนี่ยจากความรู้สึกนะก็รู้สึกว่ามันจะชาร์จค่อนข้าง ช้านะฮะเดี๋ยวมาลองเสียบดูนะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามัน กี่วัตต์นะครับ ก็เดี๋ยว ขอเปลี่ยนสายบ้างนะครับ เดี๋ยวเอา สายตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสายที่ซื้อมานะครับ เอาสายเดี๋ยวเอาสายเดิมดีกว่าสายของ Poco MT เนี่ยนะฮะ เพราะว่าเป็นสายที่ทดสอบแล้วโอเคนะครับ ตัวนี้จะขึ้นอะไร ไม่ขึ้นเลยนะครับ <laughs> ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยนะครับทีนี้ก็ common sense ก็น่าจะรู้แล้วว่าน่าจะแบบชาร์จช้ามากนะครับมาดูว่ามันกี่วัตต์นะครับ ไม่ขึ้นเทอร์โบอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ไม่ถึง5วัตต์นะฮะไม่ถึง5วัตต์ ดูว่าอะแดปเตอร์โอเคไหมนะครับ มีบวกมีลบนะครับจ่ายทั้งคู่แสดงว่าอะแดปเตอร์โอเคนะครับ นะฮะประมาณไม่ถึง 5 วัตต์นะฮะคือวัตต์น้อยมากน่าตามสเปคน่าจะประมาณ 5 วัตต์นะฮะตัวแถมของ Apple นะครับ ต่อมามาลองกับ เจ้า อะแดปเตอร์ ตัวนี้นะฮะ อันนี้นี่ no name ครับ แถมมากับตัวเครื่องที่เอาไว้ฉายแสง UV นะฮะฆ่าเชื้อโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามัน ให้ โวลต์แอมป์เท่าไหร่นะฮะ เหมือนกันครับใครใช้เสี่ยมี่เหมือนผมเนี่ยถ้าไม่ขึ้น Mi Turbo ไม่ขึ้นชาร์จด่วนเนี่ยก็คือ ให้พึงไว้เลยนะครับว่าชาร์จช้าแน่นอนนะครับมาดูกันแต่ถ้าอยากเห็นภาพก็ใช้ USB ตัวนี้นะครับมาช่วย ใช้ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปกดเครื่องคิดเลขอะไรนี่อันนี้ก็เห็นไหมฮะอันนี้ก็ ยังถือว่า work เยอะกว่าของ Apple อีกนะฮะ7วัตต์นะครับ 7.5 วัตต์ อ้าวไม่ใช่ โอ้โหยิ่งต่ำเข้าไปอีกนะฮะอย่างที่ผมบอกเลยก็คืออาจจะต้อง รอให้ค่ามันนิ่งจริงๆนะฮะจริงๆสักระยะหนึ่งนะครับประมาณ30วิถึง1นาทีเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้พอเสียบมาสักพักเห็นไหมเหลือแค่2วัตต์เองนะครับไฟน้อยมากฮะเดี๋ยวดูที่ว่า โอ้โห โอเคก็ยังมีบวกลบอยู่นะฮะแต่จะเห็นไหมครับว่าค่าเนี่ยจะค่อนข้างน้อยมากคือเป็น0จุดนะฮะ0จุดทั้งคู่เลยนะครับ คือถ้าเราเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับไปชาร์จมือถือนะครับอาจจะต้องรอกัน ครึ่งค่อนวันเลยนะเห็นไหมครับนี่อันนี้น่าจะได้เป็นค่าที่แบบนิ่งๆแล้วนะครับ นะฮะ ก็คือค่าเนี่ยมันจะแกว่งไปแกว่งมาเรื่อยๆนะครับ7มั่ง2มั่งนะฮะก็เอาเป็นว่าเนี่ย โวลต์มันน้อยนะครับ เห็นไหมฮะลงมาเหลือ2วัตต์อีกแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้คือช้ามากแน่นอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองสายชาร์จตัวอื่นกันบ้างนะครับได้ดูว่าสายชาร์จแต่ละอันเนี่ยมันเป็น ยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอมาใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ของ Poco M3 นะฮะเพราะว่าไฟแรงสุดนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ ของ อะไรเนี่ย Energy นะฮะ Energy ครับแบบอย่างดีนะเป็นสายถักนะฮะ ดูว่ามัน ชาร์จแล้วคุณภาพเทียบเท่ากับที่ Poco M3 แถมมาหรือเปล่านะครับ โอเค ขึ้น mi turbo charge เหมือนกันนะครับ ก็ใครที่จะหาสายทดแทนกับที่ เสี่ยวมี่แถมมานะครับหรือมือถือแถมมาก็น่าจะไว้ใจ ตัวยี่ห้อนี้ได้นะครับ Energy นี่13 วัตต์ โอเค มาลองสายชาร์จอีก ตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นสายชาร์จของ แถมมากับเครื่อง PS5 ครับ PS5 ไม่มีโลโก้ PlayStation นะแต่ว่าสายจะค่อนข้างหนานะฮะ แล้วก็ใหญ่นะฮะ ใหญ่กว่าสายชาร์จมือถือทั่วไปนะครับ แสดงว่าทองแดงข้างในน่าจะเยอะฮะ เดี๋ยวดูด้วยว่า เวลาชาร์จไฟแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเค สายชาร์จของ PS5 ก็ขึ้นmi turbo charge เหมือนกันนะฮะแบบ เป็นความเร็วสูงที่เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ โอเคนะฮะมาดูโวลต์หน่อย ขึ้นทั้งสองค่าก็โอเคนะครับ มันอาจจะไม่เท่ากันบ้างนะฮะ แต่ได้เห็นนะมีอีกค่าหนึ่งที่จะค่อนข้างสูงกว่าอีกด้านหนึ่ง ต่อไปเราจะลองกับเจ้าตัว power bank นะฮะ power bank เนี่ยบางทีเราก็จะไม่รู้วัตต์มันนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาใช้สีขาวบ้างนะครับ เนี่ยอย่างอันแรกมาก่อนเลยนะครับ Baseus นะฮะอันนี้ Baseus Power bank Baseus ก็วิธีใช้งานก็เหมือนกันนะฮะเอาเสียบ เข้าไปที่รูชาร์จของ power bank ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาสายเสียบ เวลาเราวัด ตัวการจ่ายไฟของ power bank แล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราควรจะใช้ power bank อันไหนนะครับเวลาออกไปนอกบ้านนะฮะเพราะว่าทุกคนก็อยากจะให้มันเต็มเร็วๆใช่ไหมครับ เปิดสวิตช์นะครับ ดูโทรศัพท์สิ ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับไม่ขึ้นอะไรเลย แปลว่าชาร์จช้า มาดู กี่วัตต์นี้ โอ้โห ขึ้นพอๆกับ ขึ้นมาพอกับตัวอะแดปเตอร์ของ Apple เลยฮะที่แถมฟรีมากับ iPhone นะฮะก็คือเนี่ยตัวนี้ อาจจะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเอาไว้ชาร์จมือถือเร็วอะไรมากมายนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ลดมาเหลือ 3 วัตต์แล้ว เพราะจริงๆ ไอ้ตัว Baseus รุ่นเนี้ย มันเป็น power bank ที่เอาไว้ สตาร์ทรถนะครับ เอาไว้สตาร์ทรถไว้จ้ำสำหรับคนที่แบตหมดนะฮะเห็นไหม มันจะมีตรงนี้อยู่นะครับ โอเคนี่นะฮะ อันนี้คือเป็นเป้าหมายหลักของมัน แต่ชาร์จมือถือได้ไหมได้นะฮะ แต่จะช้า นี้เราก็มาดูไอ้ตัวที่มัน ออกแบบมาเพื่อชาร์จมือถือหลักๆเลยนะฮะ อันนี้ eLoop นะฮะ E29 นะครับ 3,000 mAh นะฮะ มาลองดูนะฮะ มีรูสีส้มกับสีดำมาลองดูเอารูสีดำก่อน ถ้าใช้รูสีดำชาร์จจะเป็นยังไง กด มันจะขึ้นอะไรไหมรูสีดำไม่ขึ้นชาร์จด่วน ไม่ขึ้นชาร์จด่วน ไม่ขึ้นหมีเทอร์โบ แล้วมันจ่ายไฟเป็นยังไงบ้าง นะประมาณ 6 วัตต์นะฮะประมาณ 6 วัตต์ นั้นรูสีดำก็ ถ้าอยากชาร์จเร็ว ก็อย่าชาร์จรูสีดำเอามาลองดูรูสีส้มบ้างนะครับ รูสีส้ม อันนี้ขึ้นไหม ขึ้นชาร์จด่วน รูสีส้มขึ้นชาร์จด่วน โอเค โอเค10กว่าวัตต์นี่ก็โอเคนะก็ถือว่าชาร์จเร็วอยู่นะเพราะว่า power bank ตัวนี้ผมก็ซื้อมาประมาณ 3 ปีกว่าแล้วนะคะถ้าจะเอาให้มันนะ เยอะกว่านี้ก็น่าจะต้องเป็นรุ่นใหม่ๆที่ขายในปี 2021 อะไรนี่แล้วละครับ นี่ก็ไว้ชาร์จดูเบื้องต้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้บ่อยนะครับ เวลาชาร์จจอยจอยตัวเนี้ยมันเป็น Dual Sense เป็น Wireless แบตหมดเร็วมากครับ เล่นเกมประมาณ 3 ชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับ เพราะนั้น เวลาเราจะเลือกแหล่งไฟในการชาร์จนะฮะผมจะชอบใช้ตัวอะแดปเตอร์มือถือมากกว่านะครับ ก็เอาแบบ ไม่ต้องใหม่มากนะครับเดี๋ยวไฟมันสูงไปเดี๋ยวกลัว Dual Sense จะรับไม่ไหวนะฮะก็เดี๋ยวเอาไฟเอาแค่ของตัวGalaxy S8 แล้วกันนะฮะเดี๋ยวลอง ชาร์จดูนะครับว่าไฟจะเข้าเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้เป็นมือถือนะครับ เสียบไปไฟติดที่ตัวจอยก็ถือว่า มีการชาร์จแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าไฟ ออกไปที่ตัวจอยเท่าไหร่ 0.4 0.439 W นะครับ 0.439 W อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าจอยเนี่ยแบตมันอาจจะเต็มอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าพอแบตมันเต็มเนี่ยมันก็จะชาร์จ ไฟไม่ค่อยเข้าแล้วใช่ไหมฮะ ไฟดับไปละ พอดีจอยผมเนี่ยมัน ตัวนี้อาจจะแบตเต็มเดี๋ยวขอลองเอาอีกจอยหนึ่งมาลองนะครับอีกจอยหนึ่งน่าจะ ชาร์จเข้ากว่า พอดีไม่มีจอยที่แบบว่า แบตเหลือเยอะๆไอ้แบตเหลือน้อยฮะ อันนี้ก็ ตัดไฟเหมือนกันนะครับตัดไฟเหมือนกันเพราะนั้นกระแสตรงนี้ก็เลยอาจจะ จ่าย ค่อนข้างน้อยนะฮะแต่ก็เป็นอันว่าเอาไว้ใช้งานได้นะฮะเอาไว้ทดสอบได้นะฮะเดี๋ยวจะไปลองเสียบกับตัวเครื่องเพย์ดูด้วยมาลองเสียบกับตัวเครื่องเพย์นะครับผมเปิดโหมด Rest Mode ไว้นะครับ ก็จ่ายไฟพอๆกับอะแดปเตอร์นะฮะแต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่า เวลาที่ จอยมัน แบตหมดไปเยอะๆเนี่ยจากที่เคยทดลองมาก่อนที่จะใช้เครื่องนี้นะก็พบว่าเวลาไปชาร์จกับอะแดปเตอร์ของมือถือเนี่ย มันไวกว่านะครับ สรุปนะครับก็เป็นอุปกรณ์ USB tester นะครับขนาดเล็กนะครับพกติดตัวไปไหนก็ได้วัดอุณหภูมิได้นะครับเพียงแค่เราเอาไปต่อกับ power bank นะครับแล้วก็สามารถเอาไปวัดค่าไฟนะครับที่จ่ายจากตัวอุปกรณ์ USB ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์คอมพิวเตอร์เครื่อง PlayStation นะครับหรือรู USB ตามปลั๊กตรงไหนเนี่ยก็สามารถเอามา test ได้นะครับเพื่อเราจะได้รู้นะครับว่ามันจ่ายไฟออกมาเท่าไหร่กี่โวลต์กี่วัตต์นะครับเช็คคุณภาพสายสัญญาณได้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ไม่แพงมากเลยนะครับตัวนี้ผมสั่งจากร้านจีนใน Shopee นะฮะ100 กว่าบาทเองนะครับก็ใครสนใจลองดูลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมแปะร้านที่ผมเคยซื้อมาอยู่นะครับก็ ระยะเวลารอของก็ไม่นานนะครับประมาณ7 ถึง 10 วันนะฮะแต่เพื่อนๆถ้าอยากได้ที่มันเร็วเป็นร้านคนไทยก็อาจ จะสั่งร้านคนไทยนะครับก็เอาชื่ออุปกรณ์ไป search หาดูใน Shopee นะฮะมีหลายร้านขายแต่อาจจะเจอราคาแรงหน่อยครับเพราะว่าผมซื้อมาในแค่100 กว่าบาท จำไม่ผิดได้ประมาณ140 150เนี่ยนะฮะ แต่ว่าก็เสียเวลารอนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่นานมากนะฮะ7 วัน 10 วันนะฮะผมซื้อมา2สีเลยเอาไว้ใช้สลับกันนะฮะก็เป็นอุปกรณ์หลักที่เอาไว้ทดสอบ ค่าไฟนะฮะท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ